สวัสดีค่ะ ช่องเงาปลดล็อคนะคะ และช่วงทำนายดวงชะตาตามลัคนาราศี และคลิปนี้ เราจะมาทำนายลัคนาราศีกันย์กันบ้างนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมปี 66 นี้ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ลัคนาราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม 66 ซึ่งตอนนี้นะคะ ลัคนากันย์มีดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะคะ ไปสถิตอยู่ที่เรือนพันธุค่ะ จึงทำให้คนลัคนาราศีกันย์อยากจะย้ายที่อยู่นะคะ อยากปรับเปลี่ยนที่อยู่ หรือบางคนอยากได้บ้านใหม่ อยากได้รถคันใหม่ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ ซึ่งดาวพฤหัสยังคงเดินถอยหลังด้วย และก็เดินวิปริต และยังมีดาวพุธ ดาวตนุรักษ์ของตัวเอง ก็ยังเดินถอยหลังอีกในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ คุณอาจจะต้องรอจังหวะที่ดีกว่านี้นะคะ ถ้าคุณอยากได้บ้านใหม่หรือรถใหม่ และในช่วงนี้คนลัคนาราศีกันย์อาจจะค่อนข้างหงุดหงิดง่าย และเบื่อเบื่อกับชีวิตด้วย เป็นช่วงที่ขี้เกียจได้นะคะในช่วงนั้น และดาวพุธนะคะ ก็จะย้ายเข้ามาในราศีพิจิก ก็จะสร้างปัญหาให้คนลัคนาราศีกันย์ มีโอกาสมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือเจ้านายได้ และดาวพุธก็ยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะอีก เพราะฉะนั้นในเรื่องงานของคนลัคนาราศีกันย์ ก็มักจะประสบปัญหา ทำให้คุณได้ปวดหัว และบางคนอาจจะนอนไม่หลับได้นะคะ และในวันที่ 16 ธันวานะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายราศี ซึ่งในการย้ายราศีนี้ก็จะทำให้คนลัคนากันย์มีโอกาสได้เดินทางไกล หรือปรับเปลี่ยนที่อยู่ บางคนมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ และในช่วงที่ดาวพุธนะคะ กลับมาเดินเป็นปกติแล้ว ในวันที่ 24 ธันวาคม แต่ถึงอย่างไรก็ดีดาวพุธก็ยังโดนดาวมฤตยูและดาวเกตเล็งโดนทำร้ายอีก ซึ่งทำให้คนลัคนาราศีกันย์ในช่วงธันวาคม ไม่เหมาะที่จะทำอะไรหรือขยายกิจการงาน หรือหากคุณอยากย้ายงาน เป็นช่วงที่คุณยังไม่ควรทำนะคะ เป็นช่วงที่ต้องพักความคิดนั้นไว้ก่อน อยากให้คุณรอดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่ 9 มกราคม ช่วงนั้นน่าจะดีกว่านี้ค่ะ และในส่วนของการเงินนะคะ ซึ่งมีดาวพระศุกร์ เป็นเจ้าเรือนกดุมภะหรือเจ้าเรือนการเงิน ในช่วงพฤศจิกายนที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกามานะคะ ซึ่งดาวการเงินก็ได้จรมาทับลัคนาราศีกันย์ที่ผ่านมา จึงทำให้คนลัคนาราศีกันย์มีเงินเข้ามาอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ และดาวศุกร์นะคะ ก็จะย้ายเข้ามาในเรือนสหัชชะในวันที่ 26 ธันวา และในช่วงนั้นก็มีดาวมฤตยูได้เล็งกับดาวศุกร์ ก็คือดาวศุกร์อาจจะโดนทำร้ายได้ อาจจะต้องมีเหตุในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ หรือคนลัคนากันย์นะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนใดๆ เพราะคุณอาจจะเสียเงินได้ เพราะว่าช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปในราศีพิจิกนั้น ดาวศุกร์ก็ย้ายไปเป็นตำแหน่งประด้วย ดาวการเงินไปเป็นประนะคะ อาจจะต้องเอาเงินไปใช้จ่ายแบบผิดประเภทนะคะ คือเอาเงินไปใช้กับคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองนะคะ และในช่วงหลังวันที่ 29 ธันวาคมนี้ไป ดาวศุกร์ ดาวการเงินจะเสวยราชาฤกษ์ คนลัคนาราศีกันย์ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินมามากกว่าปกตินะคะ ถือว่าช่วงธันวาคมนี้ การเงินของคนลัคนาราศีกันย์ เป็นคนที่หาง่ายแล้วค้าขายคล่องอยู่นะคะ ไม่มีปัญหาทั้งเรื่องการเงินหรือเรื่องรายได้เลย จะมีก็แต่ คนลัคนากันย์อย่าเพิ่งไปใช้จ่ายหรือไปลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ อย่าเพิ่งทำตอนนั้น ในส่วนของลูกน้องและบริวารของคนลัคนากันย์ก็มีเกณฑ์ที่จะลาออกอยู่เรื่อยๆนะคะ คือทำงานได้ไม่นาน หากลูกน้องที่จะต้องรับมา ก็ควรจะรับมาแบบชั่วคราวไปก่อน เป็นช่วงที่อยู่ไม่ทนเพราะว่า ดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะตกภพอริด้วย และยังส่งกระแสไปจนถึงดาวมฤตยู จึงทำให้บริวาร ไม่ค่อยเชื่อฟังเราเท่าไหร่ และก็เป็นอริกับเราด้วยนะคะ รวมไปถึงในช่วงนั้น บุตรหลานของคุณอาจจะค่อนข้างดื้อรั้นด้วยนะคะ และในส่วนของเรื่องการงานนะคะ หากคนลัคนาราศีกันย์อยากจะย้ายงานปรับเปลี่ยนงานในช่วงนี้นะคะ คงต้องทำที่เก่าไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งโยกย้ายงาน เพราะว่าดาวพุธเจ้าเรือนตนุรักษ์ของตัวเองยังคงเดินถอยหลังอยู่ ไม่ควรที่จะเปลี่ยนงาน แต่หากใครที่ตกงานนะคะ มีโอกาสได้งาน แต่งานของคุณควรจะเป็นงานรับเป็นจ็อบๆก็จะดีนะคะในช่วงนั้น แต่ควรจะหางานที่ใกล้ๆที่คุณอยู่ ไม่ควรหางานทำต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบอุบัติเหตุและเจ็บป่วยได้ จึงไม่เหมาะในการเดินทางไกลๆหรือทำงานไกลๆ มีโอกาสจะเสียเงินมากกว่านะคะ และคุณควรจะรอดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกตินะคะ ในเรื่องงานคุณอาจจะดีขึ้นค่ะ ในส่วนของสุขภาพนะคะ ซึ่งเราจะไปดูดาวพระอังคาร เป็นเจ้าเรือนมรณะของคนลัคนาราศีกันย์ เจ้าเรือนมรณะตอนนี้ก็มีดาวพฤหัสกุมอยู่ด้วย ซึ่งดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนในภพปัตตนิ ดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนพันธุอีก เพราะฉะนั้นจะต้องไปเกี่ยวข้องกับรถยนต์ บ้านและครอบครัว เป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกันย์จะต้องระวังทั้งอุบัติเหตุ ทางรถยนต์ หรือบ้านเรือนเกิดความเสียหายได้ รวมไปถึงคนรักคู่ครอง เจ็บไข้ได้ป่วยได้ และรวมไปถึงตัวคุณเอง ก็มีเกณฑ์ที่จะผ่าตัด หรือฉายรังสี หรือจะต้องเสียเลือดเสียเนื้อได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาขับรถไปต่างจังหวัดหรือไปที่ใดก็แล้วแต่ คุณควรต้องระวังทั้งในเรื่องสติและอารมณ์ในการขับรถนะคะ เพราะว่าจะเกิดเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้ และทางด้านสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่ก็ดี จะมีเกณฑ์เจ็บป่วยได้เหมือนกันนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ไปทำบุญนะคะ โรงพยาบาลสงฆ์ก็ดี ไปบริจาคโลงศพ หรือบริจาคเลือด หรือว่าจะปล่อยปลาหน้าเขียงก็ดีนะคะ อานิสงส์ก็ทำบุญให้กับตัวเองให้เจ้ากรรมนายเวร ก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ และในส่วนของความรักนะคะ ซึ่งดาวพระพฤหัส ได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ครองและดาวความรัก แต่ความรักของคนลัคนาราศีกันย์ตกในเรือนมรณะ จึงเป็นความรักที่มาเจอกันแบบได้ไม่นานนะคะ อาจจะเจอกันแล้วก็ต้องลาจากกันได้ และคนที่โสด คนที่เข้ามาคุยกับคุณในช่วงนั้น ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะดี เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง และความรักนะคะ ตกเรือนมรณะด้วย ก็อยากจะแนะนำว่าช่วงนั้นก็อย่าเพิ่งรับใครหรือคุยกับใครดีกว่าค่ะ รอให้ผ่านเรือนมรณะไป ความรักน่าจะดีกว่านี้นะคะ และสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ครองของคุณก็มีเกณฑ์เจ็บป่วยได้นะคะ จะไม่สบายได้ และก็เป็นช่วงที่คู่ครองหารายได้เข้ามาดีด้วย และช่วงที่ดาวพุธถอยหลังนะคะ การพูดจากันระหว่างคนรักนะคะ ก็ต้องระวังการปะทะคารมกันนะคะ ต้องระงับอารมณ์ในช่วงนั้น อาจจะมีวาจาที่พูดจากันไม่ค่อยดีได้ ก็อย่าให้อารมณ์มาเป็นใหญ่นะคะ และโดยภาพรวมนะคะ ของคนลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนธันวาคม ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินถือว่าโดดเด่น แต่ทางด้านสุขภาพ ควรจะต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยนะคะ เพราะมุมดาวทำร้ายคุณและคู่ครอง และก็อยากให้คุณหมั่นไหว้พระสวดมนต์นะคะ ในช่วงนี้เพื่อจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุ้มครองทุกท่านนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้ และพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ